สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้อยๆของน้าน้อยไลฟ์สไตล์อีกแล้วพี่น้อง คือเก่าคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้พี่ให้น้องเฮาได้รับหูรับส้มกันอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องก็ได้มีเฟซบุ๊กเฟซหนึ่งเพิ่นได้โพสต์ไว้ว่าคุณสาวิตรีนั่นได้ให้สัมภาษณ์กับช่องข่าวช่องหนึ่งไว้ว่าพี่น้อง คลิปเสียงที่หมอปลาปล่อยออกมานั่นพี่น้องครอบครัวได้รับผลกระทบเพิ่นว่าออกไปไสก็บ่ได้เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง มีแต่คนเขามาถาม จะไปซื้อกับข้าวก็ต้องฝากคนอื่นไปซื้อพี่น้องเพิ่นว่านะ ผมมาจากคลิปเสียงที่หมอปลาได้ปล่อยออกมาหลายๆคลิปนั่นแหละพี่น้อง ที่เฮาหลายๆคนก็อาจจะได้ฟังมาแล้วเนาะพี่น้อง ที่หมอปลาเพิ่นได้ปล่อยคลิปหนึ่งคลิปสองคลิปสามคลิปสี่คลิปพิเศษออกมาเนาะพี่น้อง ล่าสุดก็ได้มีเฟซเฟซบุ๊กเฟซหนึ่งเพิ่นได้โพสต์ออกมาว่า เข้าใจหัวอกลุงพลแล้วหรือยัง ตอนที่คุณเคยกล่าวหาลุงพลคือผู้ต้องสงสัยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อาจจะหมายความว่า นี่แหละหัวอกของลุงพลตอนที่ถูกคุณกล่าวหาว่าคือผู้ต้องสงสัย ลุงพลก็อันเดียวกันกับเจ้านั่นแหละ ออกไปไสก็บ่ได้พี่น้อง ไปทางใดก็อายผู้อายคน ไปทางใดก็บ่กล้าสู้หน้าสู้คนกะสิหัวอกอันเดียวกันกับคุณสาวิตรีนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเข้าใจยังที่นี่หัวอกลุงพลล่าสุดโพสต์โพสต์นี่ได้ออกไปได้เผยแพร่ออกไปเนาะพี่น้อง ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนหลวงหลายมากเลยพี่น้อง แต่ละคอมเมนต์นี่รับบ่ได้เลยพี่น้องน้าน้อยก็ขอบ่อ่านคอมเมนต์เหล่านั้นให้พี่ให้น้องเฮาฟังเนาะ ผู้ใดอยากรู้ก็ตามเข้าไปเฟซบุ๊กเพิ่นได้เด้อจ้าเด้อ แต่น้าน้อยก็บ่บอกดอกว่า เฟซบุ๊กเฟซใดเนาะพี่น้องเนาะ กลัวมีปัญหากับซอกับ เฟซบุ๊ก ของเพิ่นเนาะพี่น้องน้าน้อยก็บ่บอกดอกไปหากันเอาเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก่อนจะจบคลิปน้าน้อยก็ขอบอกว่าน้าน้อยขอโทษขออภัยหลายๆน้าน้อยเว้ามาบ่ได้พาดพิงถึงไผบ่ได้มีเจตนาจะล่วงเกินไผเด้อพี่น้องน้าน้อยเว้าตามข่าวตามความจริงเพราะว่าน้าน้อยทำข่าวน้าน้อยก็ต้องอัปเดตข่าวให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังกันเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าจะเข้าใจเนาะจ้ะเนาะขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมและรับฟังขอขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า